ยินดีต้อนรับสู่มหาวิทยาลัยชั้นนำของภาคอีสาน มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และที่นี่จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปชมกันค่ะ
มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มหาวิทยาลัยชั้นนำในภูมิภาค ก่อตั้งเมื่อวันที่ 8 มีนาคม พ.ศ. 2531 โดยผู้ริเริ่มก่อตั้งและเป็นผู้รับใบอนุญาตคือ ดร.ประภา ภักโพ พร้อมความสนับสนุนจาก ดร.มังกร ภักโพ ผู้เปิดโอกาสทางการศึกษาและการสร้างอาชีพในอนาคตของเยาวชน คณะบริหารธุรกิจ ศึกษาและเจาะลึกโลกของธุรกิจอย่างรอบด้าน พัฒนาศักยภาพนักธุรกิจเพื่อให้ทันต่อโลกที่หมุนเร็ว ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจภาครัฐ หรือเอกชน คณะวิศวกรรมศาสตร์ ผ่านการรับรองจากสภาวิศวกร อุปกรณ์การเรียนครบ เรียนกับผู้มีประสบการณ์ด้านวิศวกร ลงมือทำจริงเพื่อสร้างนักวิศวกรรุ่นใหม่ ปฏิบัติงานได้จริง รวมถึงการเรียนด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ พัฒนาสื่อมัลติมีเดีย ด้วยโปรแกรมทันสมัย ผู้สร้างโลกอีกใบแห่งยุคนวัตกรรม คณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ รวบรวมและครอบคลุมการทำงานทั้งภาครัฐและเอกชน ไม่ว่าจะด้านภาษา การผลิตสื่อ กฎหมาย และการเมืองการปกครอง สร้างคนรุ่นใหม่ที่เป็นเบื้องหลังการขับเคลื่อนสังคมไทยให้ก้าวไกลอย่างยั่งยืน คณะศึกษาศาสตร์ เรียนครู ผู้ที่ต้องมีทั้งพลังกายและพลังใจ พัฒนาทักษะวิชาชีพครู ถ่ายทอดความรู้ด้วยวิธีการสอนที่ทันสมัย พัฒนาคุณภาพชีวิตและการศึกษาของเยาวชนไทย บัณฑิตศึกษา แหล่งรวบรวมงานวิชาการและงานวิจัยที่ทันสมัย ถ่ายทอดความรู้โดยคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิ หลักสูตรคุณภาพ ล้อมรอบไปด้วยสังคมที่อบอุ่น จุดเริ่มต้นของการสร้างบุคลากรคุณภาพ ที่เรียนรู้และฝึกฝน สู่การเป็นนักบริหารมืออาชีพ สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ แหล่งรวบรวมความรู้ที่นักศึกษาค้นคว้าได้อย่างครบครัน มุมคอมพิวเตอร์ ห้องโสตทัศนูปกรณ์ ห้องประชุม และมีมุมอ่านหนังสือส่วนตัว ศูนย์กีฬามาตรฐาน ความพร้อมในการพัฒนาด้านการกีฬาสู่ระดับสากล หอพักนักศึกษา สะอาด ปลอดภัย พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้สร้างผลงานที่ประจักษ์ต่อสังคมในเรื่องการจัดการการศึกษา สามารถผลิตบัณฑิตที่มีคุณวุฒิ คุณธรรม และคุณภาพ เป็นผู้ที่มีความสามารถและสร้างประโยชน์ต่อสังคม